ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องก็ FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับหรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางเนาะครับเนาะครับวันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับสีทาจะโล่งๆไปหน่อยเนาะครับเนาะ <laughs> ส่งไปแล้วหลายกันครับเหลืออยู่ 2-3 กันนะครับ ร้านก็หาไม่ยากครับที่ถนนสายตาล่องห้วยเป้งนะครับหรือว่าสายลำปางเมืองปานนะครับฝั่งนี้ไปอำเภอเมืองปานฝั่งนี้ไปเทศบาลเมืองลำปาง นะครับเนี่ยกิโลเมตรที่8นะครับสหามปะโทรมาเลยครับ 0813662756 นะครับตอนนี้เหลือ3กันนะครับ อัปเดตให้ฟังเนาะ กันนี่คูโบต้า L5018 SP นะครับกันนี่ ปรับสภาพเช็คพร้อมใจให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถปี64นะครับ คันนี้เป็นตัว SP เนาะครับเนาะคันนี้ เก็บ คือพร้อมหมดมากครบนะครับพร้อมใช้งานนะครับปี64นะครับท้ายแหงดีอยู่นะครับ ยางหน้าผมจะเปลี่ยนใหม่ให้นะครับยางหลังก็ประมาณ 70% นะครับ ห้องโดยสารสีสันเดิมนะครับผม เก็บงานพร้อมใช้งานเปลี่ยนของเหลวให้แล้วเนาะมาครบเดิมนะครับ คานหน้าสีเดิมนะครับเนาะ ครับอันนี้งามๆแหมกันหนึ่งเนาะครับเนาะ กันนี่ 499,000 บาทนะครับ แต่ว่าติดมัดจำอยู่นะครับติดมัดจำลูก้านะครับ กล้าตีตากนะครับผม ครับอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับเนาะ ลองฟังเสียงกับ ตั้งพ่อแม่พี่น้อง FC เปิ่นพอเปิ่นก็ว่าเฮ้บอดสตาร์ทเสียงคือฟัง ครับนี่ครับเสียงเครื่องก็แน่นๆอยู่นะครับ คันนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับระบบไฮดรอลิกผมเช็คให้หมดละนะครับขึ้นเร็วลงเร็ว ครับ เช็คพร้อมใช้งานให้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอย่างหมดละคันนี้1,600 ชั่วโมงนะครับ1,600 ชั่วโมงนะครับเครื่องก็ ดีอยู่ฟิตอยู่ ครับพร้อมใช้งาน เช็คให้หมดนะครับน้ำบ่ดันควันบ่ไหลนะครับ นี่พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวกระจังหน้าผมเบิกไม้ใส่เฮือนะครับทั้งสองกันนะครับพอดีทรงรถนะครับลูก้า กันนี่ต่อไปนะครับกันนี่ L4018 SP นะครับกันนี่ยังมีเจ้าของครับใบมีดเต็มอยู่สีเดิมทั้งคันนะครับกันนี่ปี63นะครับนี่ครับมากคันหน้าอย่างครบหมดนะครับมากทุกจุดนะครับมากล้อ นะครับเครื่องยังไม่เคยแกะเตี่ยนะครับถอนคาดบ่เคยตัดสีสันเดิมทั้งกันเลยนะครับกันนี่ เป็นอีกกันหนึ่งตีงามครับมากล้อหลังก็ครบนะครับ ยางหน้ากับประมาณ 70% ยางหลังเกือบๆ 80 ครับครับนี่ท้ายแห้งดีอยู่ ครับมากล้อมากเลิกสีล้อเดิมหมดนะครับ ครับคันนี้เครื่องบ่เคยแก้นะครับมากครบหมดนะครับผมเปลี่ยนกรองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนระบบน้ำมันอย่างทั้งหมดละ ครับคันนะ นี่ครับมากเมิกนะครับครบหมดนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงเครื่องกำกันนี่399,000 399,000มีใบดันแล้วก็ฐานพรวนช้างนะครับ เป็นตัว DH 225 E Pro นะครับนี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย นะครับ ไปดันนะอย่างก็ชุดระบบไฮดรอลิกเนี่ยผมเช็คให้หมดละ ตาม สเต็ปเลยตามสเต็ปของร้าน นะครับ มีเครื่อง น้ำบดัน ควันบไหลบไออย่างเงี้ย เครื่องฟิตครับรถปีใหม่อยู่ปี63นะครับก็นี่ปั้นชั่วโมงเงี้ยปั้นชั่วโมงนะครับ รอเจ้าของใหม่นะครับสถานะนะครับ เดี๋ยวก็จังหน้าเดี๋ยวผมเบิกไซส์ให้6ปันได้จัดการให้ ครับ ส่วนกันนี้ยังอยู่นะครับ รอคู่นะครับรอคู่รอเจ้าของนะครับกะ36 SP คานโค้งนะครับ มีหัวซึมเล็กน้อยนะครับซีลด้วยหมูเดี๋ยวเปลี่ยนให้ นะครับ กันนี้ก็สีสันห้องโดยสารสีเดิมหมดนะครับผ้าแห้งดีอยู่นะครับ กันนี่ก็ เป็นเครื่อง3สูบนะครับ L36 นะ36แรงเหมาะกับ งานมันทำรุ่นมันนะครับหรือว่าพื้นที่ หนาตีต่างระดับ ขึ้นลงง่ายๆอันนี้ 319,000 บาทลดได้เยอะนะครับนะ อันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับก็ในส่วนอุปกรณ์อย่างต่างๆก็มีครบหมดนะครับสนใจก็พี่น้องลองเข้ามาพอลองเข้ามาต่อราคาได้นะครับที่พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางครับวันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ